สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบเจอยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยออกมาโพสต์แบบนี้ การกระทำและคำพูดยิ่งสำคัญมาก งานนี้เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋า ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง อยู่โรงแรม หล่อหล่อพี่น้อง ความคิดเป็นเรื่องสำคัญ จิตใจก็สำคัญ การกระทำและคำพูดยิ่งสำคัญมาก ฉะนั้นแล้วก่อนจะคิดหรือประเมินและใช้การกระทำและคำพูดกับใครหรือสิ่งใดๆ ก็ตาม ควรพึงระวังและระวังที่สุดคือการกระทำสิ่งใดที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายผู้อื่น สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นๆ จะนำความทุกข์ร้อนมาให้ตนเอง แม่นเนาะพี่น้องจ๋า แม่นความลาวพี่น้อง ต้องระมัดระวังคำพูด เอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เลยพี่น้อง ถูกต้องที่สุดค่ะบอส จริงที่สุด หล่อที่สุดในโลกใบนี้ ซั่นพี่น้องจ๋า แม่นอีหลีพี่น้อง บอสหล่อและเท่มากค่ะ ถูกต้องนะคะ คำพูดเป็นนายเรา แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า คำพูดเป็นนายเฮา สิเว้าหยังก็ต้อง ก็กลับคืนมาหาเจ้าของได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูด ถูกต้องจ้า คุณบอยหล่อที่สุดเลยจ้า หล่อจังเลย พ่อของน้องแฝด น่ารักที่สุดเลย หล่อทั้งกาย หล่อทั้งใจ ความคิดก็เก่งมากค่ะ ดีมากค่ะ ความคิดเป็นเลิศมากค่ะ จริงที่สุดค่ะ คำพูดนั้นสำคัญไฉน แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า ก่อนจะพูดอะไรไตร่ตรองและคิดถึงผลกระทบที่จะทำตามมาดีที่สุด แม่น เว้าหยังก็ควรระมัดระวังคำเว้าเจ้าของอีหลีละ ท่านนี้ได้ลูกผู้บริหารมาเต็มๆ แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นก็เป็นผู้บริหารโรงแรมเนาะพี่น้อง สุดหล่อพี่บอยของพี่พลอยน้องเพชร หล่อจังเลยค่ะ ไม่เพียงให้แค่คิดแง่คิดดีๆ ยังหล่ออีกด้วยลูก แม่นพี่น้องจ๋า บอสบอยศิริชัย ซอแอนอรดี บอสบอยซอแอนก็สวยสวยพี่น้อง เหมาะสมกันคักพี่น้องจ๋า ยายนิวก็บอกแต่คำเก่าละ เพราะเพิ่นหล่ออีหลีเนาะพี่น้องจ๋า ความคิดเยี่ยมมากและถูกต้องที่สุด ชอบมาก สมกับเป็นผู้นำ ความคิดสุดยอดมากจริงๆ บอสหล่อมากจ้า แม่ชอบมาก ติดตามตลอดจ้า บอสบอย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า เป็นคำสอนและของหลักธรรมที่ทุกคนควรปฏิบัติ บอยเป็นคนดีมาก แม่ขอชมเชย ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอเจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ถูกต้องจ้า คิดก่อนพูด ถูกต้อง สุดยอดมากจริงๆ ผู้นำทีมงานเก่งหล่อ จิตใจดีมากค่ะ ขอชื่นชมเลย บอสบอย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า บอสบอย สุดหล่อจริงจ้า หล่อมากเลย บอสบอย ใจเกินร้อย แม่นพี่น้องจ้า บอสบอยศิริชัยหล่อคักพี่น้องจ้า ได้ก็ขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย